ในพรรษานั้นหลวงพี่สินและหนานสายชนจำพรรษาอยู่ที่เพิงถ้ำแห่งนั้น เพื่อรอครูบาอาจารย์ที่ขึ้นไปเข้าสมาบัติอยู่บนยอดเขา ทั้งสองชีวิตระหว่างรออยู่ที่ด้านล่างนั้น ก็ประสบพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆ โดยเฉพาะหนานสายชนที่เพิ่งโดนพวกผีป่า หรือรุกขเทวดากำบังซ่อนตัวเอาไว้ถึง3 วัน 3 คืน เพราะพวกรุกขเทวดาเขามีความปรารถนาจะทำบุญกับหลวงพี่สินจึงต้องยอมกีดกันหนานสายชนเอาไว้ เนื่องจากหนานยังมีศีลไม่ครบ พวกผีป่ารุกขเทวดาจึงไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย เขาจึงซ่อนกำบังหนานสายชนเอาไว้ก่อน พอครบ3 วันออกจากป่ามาได้ หนานก็มานั่งงงอย่างกับเป็นไก่ตาแตกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตนไปหลงป่าแค่เพียงคืนเดียว แต่พอกลับออกมา อาจารย์ศิลป์ก็บอกกับตนว่าหายไปตั้ง3 วัน 3 คืน ทั้งๆที่ตนก็นอนอยู่บนต้นไม้แค่เพียงคืนเดียว แต่อาจารย์ศิลป์ก็บอกว่า3 วัน 3 คืน มันเป็นไปได้อย่างไร และผู้ที่ไปรับตนนำตนออกมาจากป่านั้น ก็เดินคุยกันมาดีๆ แต่พอมาถึงที่พักกลับหายไปดื้อๆซะงั้น ผู้ที่ยังไม่เข้าถึงไม่เข้าใจในสภาวะทิพย์จึงเกิดอาการงงงัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตนนั้น มันช่างเป็นเหมือนเรื่องมายา ที่หาคำตอบอะไรจากทางโลกไม่ได้เลย ภพแห่งความเป็นทิพย์สภาวะของพวกเขา มันช่างแตกต่างจากความเป็นทางโลกอย่างสิ้นเชิง แม้จะมีอะไรคล้ายๆกันอยู่ก็ตาม แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนานสายชน ก็ทำให้หนานกลับมานึกทบทวนคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ เรื่องราวของการมาอยู่ป่า ต้องมีความสำรวมระวังทั้งกายและใจ จะปล่อยให้การกระทำทางกายและจิตใจให้มันเลื่อนลอยไปนั้น ต่อจากนี้ไปคงเผลอไม่ได้ เพราะการมาอยู่ป่า สิ่งที่มองเห็นก็ยังพอตัดสินวิเคราะห์แยกแยะได้ แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้น ยากที่จะพินิจพิจารณาได้ สายตาที่มองเข้าไปในป่าทีไรก็ทำเอาหนานขนหัวลุกสู้ขึ้นมาทุกครั้ง นับต่อจากนี้เป็นต้นไป หนานจำต้องสำรวมระวังให้มากกว่านี้ หลวงพี่ศิลป์ก็มีเมตตาบอกหนานไม่ให้ทำอุปถะอะไรมากมาย ให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติให้มาก หนานสายชนจากคนที่ตั้งอกตั้งใจ ติดตามพระธุดงค์ทั้งสอง จะมาร่ำเรียนวิชาอาคม ตอนนี้เริ่มประจักษ์แก่ใจขึ้นหลายอย่างแล้ว หันมาปฏิบัติสมาธิตามคำแนะนำของหลวงพี่ศิลป์ซึ่งเขาก็นับถือยิ่งครูบาอาจารย์ผู้หนึ่ง หลังจากที่หนานสายชนประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่สุดพิศวงกับตัวเอง หลังจากเหตุการณ์นั้น ก็ผ่านมาหลายวันพอสมควร เหตุการณ์ใหม่ก็เกิดขึ้นอีกจนได้ ในช่วงหัวค่ำวันหนึ่ง หนานได้ไปหักฟืนเพื่อที่จะมาเป็นเชื้อไฟในการต้มน้ำต้มกาถวายน้ำปานะแด่พระสงฆ์ ระหว่างที่เดินหาไม้แห้งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้น ก็ได้ไปเจอกับกิ่งไม้แห้งขนาดใหญ่ จึงลากกิ่งไม้นั้นมาอย่างที่พัก คิดว่าจะมาหักกองรวมกันไว้ ในระหว่างที่หนานสายชนลากกิ่งไม้มาอยู่นั้น หลวงพี่ศิลป์ก็กำลังเดินจงกรมอยู่อีกด้านหนึ่งของเพิงผา การที่หักไม้แห้งจึงไม่เป็นการรบกวนสมาธิของท่าน พอตะวันลับฟ้า หลวงพี่ศิลป์ก็หยุดการเดินจงกรมแล้วกลับมานั่งอยู่ที่หน้ากลดของตัวเอง เพื่อฉันน้ำร้อน น้ำชา น้ำปานะพักผ่อน ระหว่างที่ฉันน้ำปานะอยู่นั้น หลวงพี่ศิลป์ก็กล่าวขึ้นกับหนานสายชนว่า หนาน คืนนี้อย่านอนที่เดิมนะ ให้เปลี่ยนที่นอนใหม่ ไปนอนอยู่ด้านหลังของอาตมา หนานสายชนได้แต่นั่งทำหน้างง ว่าทำไมอาจารย์ศิลป์ถึงพูดมาแบบนี้ ทั้งๆที่ทุกวันท่านไม่ให้เข้าไปใกล้ในขณะที่ท่านปฏิบัติสมาธิอยู่ แต่วันนี้กลับบอกให้เราไปนอนอยู่ที่ด้านหลัง มันคงจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างเป็นแน่ ไม่งั้นท่านอาจารย์ศิลป์คงไม่พูดออกมาอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ท่านคงเห็นอะไรไว้ล่วงหน้าแล้ว พอตะวันผ่านไปความมืดมิดก็เริ่มเข้ามาปกคลุม หลวงพี่ศิลป์ก็นั่งหลับตาปฏิบัติสมาธิในที่ของตน หนานสายชนเมื่อเสร็จจากกิจต่างๆก็ค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังเพื่อมาหาที่นอนอยู่ด้านหลังของครูบาอาจารย์ ในใจก็ลุ้นระทึกว่าคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น หนานสายชนเฝ้ารอด้วยอาการใจจดใจจ่อ นอนดูกองไฟที่ลุกโชนอยู่ด้านหน้าของอาจารย์ศิลป์นอนจ้องมองดูกองไฟรอดูเหตุการณ์ จนเวลาผ่านเลยไป1 ทุ่มก็แล้ว2 ทุ่มก็แล้ว3 ทุ่มก็แล้ว ยังไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น จนหนานสายชนนั้นได้เผลอหลับไป พอมารู้สึกตัวในช่วงกลางดึก รู้สึกว่าหูของตนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เสียงนั่นมันดังมาทุกทิศทุกทาง ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นนกชนิดไหน หนานสายชนพยายามเหงี่ยหูฟังเพื่อสังเกตฟังเสียงว่ามันเป็นเสียงสัตว์ชนิดไหนกันแน่ จะเป็นเสียงชะนีก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเสียงนั้นมันเล็กแหลม ซ้ำยังเยือกเย็นจนน่าขนลุก จะยื่นมือไปปลุกอาจารย์ศิลป์ก็เห็นแต่ท่านนั่งนิ่งไม่ไหวติ่งไปมา ราวกับว่าเป็นตอไม้ยังไงอย่างนั้น เสียงนั่นมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเห็นอะไรผลุบๆโผล่ๆอยู่ในราวป่า พอเพ่งสายตามองไปกับแสงสว่างจากกองไฟ ที่เห็นได้แค่พอลางๆ เห็นมีรูปร่างตัวเล็กๆ คล้ายๆกับเด็กประมาณ 4-5 คน หรือจะเรียกเป็นตัวก็ไม่เชิง เพราะจะว่าเป็นคนมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว จะว่าเป็นสัตว์มันก็ไม่เชิง พิจารณาดูแล้ว มันกึ่งคนกึ่งสัตว์ผสมกัน พุงป่องๆ ตูดงอนๆ ขาก็มีสองขา แต่ว่าดูเหมือนมันติดกัน มันจึงเคลื่อนไหวได้แค่เพียงกระโดดเอา เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้ หางเสียงของพวกมันก็สั้นเข้าห้วนเข้า เหมือนกับพวกมันร้องสุดเสียงดังกัก ตอนนี้หนานสายชนรู้ได้ทันทีเลยว่า พวกมันมาไม่ดีแน่ เพราะเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่า หากเจอผีป่ากองกอย อยู่ภายในป่า หากได้ยินเสียงของพวกมันร้องจนสุดเสียงจนดังกักอย่างเช่น กองกอย กัก หากได้ยินดังนี้ แสดงว่าพวกมันกำลังโกรธ และพวกมันพร้อมที่จะเอาชีวิต หนานจึงยื่นมือมาสะกิดอาจารย์ศิลป์เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าท่านนั้นยังตื่นลืมตาอยู่ เพราะเท่าที่ท่านนั่งหลับตาทำสมาธิก็แข็งทื่อราวกับเป็นตอไม้ บรรยากาศโดยรอบเหมือนกับว่าตนนี้อยู่ในป่าเพียงลำพังคนเดียว จึงอยากจะมีเพื่อนพูดเพื่อนคุยบ้าง อาจารย์ อาจารย์ครับ พอหลวงพี่สินลืมตาขึ้น แล้วหันหลังกลับมามองหนานสายชน หนานก็รู้อุ่นใจขึ้นเป็นอย่างมาก ที่อาจารย์นั้นตื่นขึ้นมาสักที แล้วหลวงพี่สินก็พูดกับหนานสายชนว่า หนานไปทำผิดมาละสิ พวกเขาจึงมาแบบโกรธเคืองอย่างนี้ เอ๊ะ ผมผิดอะไรครับอาจารย์ พวกเขาบอกกับเราว่า เรื่องเก็บฟืนหักฟืน เอ๊ะ ผมก็ไปเก็บไม้แห้งมานี่ครับอาจารย์ หนานแบกมา หรือลากไม้มา ผมลากไม้มาครับ ไม้มันท่อนใหญ่ ผมแบกไม่ไหว นั่นแหละ มันผิดใจพวกเขานะ แล้วเขาจะทำอะไรผมไหมครับ ชีวิต ฮะ หนานสายชนเมื่อได้ฟังคำตอบถึงกับหน้าเปลี่ยนสี หน้าซีดเผือกเป็นไก่ต้ม เมื่อได้ฟังคำตอบจากอาจารย์ศิลป์ว่า พวกผีกองกอยเหล่านั้นมันจะมาเอาชีวิตตน เหตุผลแค่ลากฟืนมาเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ยังมีความอุ่นใจอยู่บ้าง เพราะมีพระอาจารย์ศิลป์นั่งอยู่ทางด้านหน้าของตน ท่านคงไม่ยอมปล่อยให้เราเป็นอันตรายอย่างเป็นแน่ หลวงพี่ศิลป์นั่งหลับตาทำสมาธิอีกครั้ง ท่านนั่งหลับตาไปได้สักพัก พวกผีกองกอยเหล่านั้นที่กำลังจู่โจมเข้ามา ก็ต่างพากันหยุดชะงักอยู่ที่หน้ากองไฟ ทีนี้ก็เห็นพวกมันได้อย่างชัดเจน หน้าตาของพวกมันก็เหมือนกับคนเรา มีตามีจมูกเหมือนเหมือนกัน แต่จมูกของพวกมันจะบี้แบนราบ ปากยื่นออกมาคล้ายๆกับปากลิง บางตัวก็ผมหยิกสีดำ บางตัวก็ผมหยิกเป็นสีแดง บางตัวก็มีนมอยู่ถึง6เต้า คล้ายๆกับนมของสุนัขแม่ลูกอ่อนยังไงอย่างนั้น ก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ผีกองกอยตัวนั้นคือเพศเมีย ตอนนี้ก็เห็นได้อย่างถนัดว่าพวกมันนั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน มันกึ่งสัตว์กึ่งคนผสมกัน หนานสายชนนอนตัวสั่นด้วยความกลัว ขยับมาประชิดตัวของอาจารย์ศิลป์สายตาก็จับจ้องเฝ้ามองดูเหตุการณ์ มันก็ไม่กล้าที่จะขยับเข้ามาใกล้อีก มันพากันนิ่งบ้าง กระโดดบ้าง แต่สายตาก็ยังจับจ้องมาที่คนสองคน พวกมันวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น ประมาณ10 นาทีเห็นจะได้ หลังจากนั้นพวกมันก็กระโดดหนีหายไปในป่า ไม่นานก็กลับเข้าสู่เหตุการณ์ปกติ แม้พวกมันจะไปแล้ว แต่หนานสายชนก็ยังหวาดระแวงอยู่ ส่วนหลวงพี่ศิลป์ก็ยังนั่งนิ่งสงบในท่านั่งสมาธิ พอถึงเช้าตรู่หนานก็ได้ลุกขึ้นมาหุงหาอาหาร เพื่อที่จะทำกับข้าวใส่บาตรให้พระ หลังจากฉันเช้าแล้ว เห็นอาจารย์ศิลป์ท่านนั่งพัก จึงได้โอกาสขยับเข้าไปถามท่าน ถึงเรื่องราวเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ว่าอาจารย์ศิลป์นั้น ท่านสื่อสารกับผีกองกอยอย่างไร พวกมันจึงยอมจากไปอย่างโดยดี พวกเขาโกรธหนานที่หนานไปลากฟืนมา มันผิดป่าผิดประเพณีของพวกเขา พวกเขาโกรธมากจึงจะมาเอาชีวิตของหนานไป แค่ผมลากกิ่งไม้มากับพื้นดินนี่เหรอครับอาจารย์ ถึงขั้นต้องมาเอาชีวิตกันเลยหรือ เขาว่าการลากกิ่งไม้มาตามพื้นดินนั้น มันผิดประเพณีป่าของเขา เหมือนกับเราไปดูถูกเหยียดหยามเขา ไม่ให้ความเคารพยำเกรงเขา ทีหน้าทีหลัง หนานก็อย่าไปลากมา ให้หักแล้วก็มัดรวมกันหอบมา แล้วอาจารย์พูดกับเขาอย่างไรครับ เขาถึงไป ก็พูดกันดีๆ เหมือนอย่างกับคนเราพูดกันนี่แหละ เขาบอกว่าหนานนั้นไม่รู้ ถ้ารู้หนานคงไม่ทำ อาตมาก็เลยแผ่เมตตาให้กับพวกเขา และก็ให้คำมั่นสัญญากับพวกเขาไปว่า ต่อไปนี้หนานจะไม่ทำผิดแบบนี้อีก เขาก็ฟังเราอยู่นะ แล้วเขาก็ไป ต่อไปก็ให้หนานนั้นสำรวมระวังกันหน่อย อยู่ในป่าเขาก็มีกฎของป่า เราเป็นแค่เพียงแขก เป็นอาคันตุกะผู้มาเยือน เปรียบเสมือนการมาอาศัยบ้านเขาอยู่ เราก็ต้องให้ความเคารพกับเจ้าของบ้านด้วย หลังจากเหตุการณ์เหล่าบรรดาผีกองกอย จะมารุมเอาชีวิตหนานสายชน ผู้ที่ไม่ประสีประสาอะไรกับเรื่องของป่า ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ทำให้เป็นการเตือนสติให้แก่ฆราวาสผู้อุปถากพระธุดงค์ให้รู้จักว่าการมาอาศัยอยู่ในป่านั้น อะไรควรอะไรไม่ควร จึงต้องมีสติสำรวมระวังมากขึ้น แม้จะมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่แปลกและพิศวงอยู่ในดงพงป่าแห่งนี้ ยิ่งนานวันไปก็ยิ่งทำให้ผู้พักอาศัยนั้น เกิดความคุ้นเคย ไม่ตื่นตระหนกตกใจกลัว เหมือนกับตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ ป่าแห่งนี้โดยเฉพาะในยามค่ำคืนวันพระ มักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยดังแว่วมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันดังมาจากทางไหน เหมือนกับว่าบนยอดเขาแห่งนี้มีงานบุญยังไงอย่างนั้น เสียงดนตรีไทยโบราณดังขับขานอยู่ในดงในป่า พร้อมกับบรรยากาศของป่าที่เยือกเย็น ก็ทำเอาผู้มาอาศัยอย่างนานสายชนนั้น ไม่เป็นอันหลับอันนอนอยู่เหมือนกัน เพราะจะมีใครเขาที่ไหนมาจัดงานอยู่บนภูเขาอย่างนี้ นอกเสียจากเหล่าผู้ผีผู้เทวดาเท่านั้น แม้จะมีความหวาดกลัวจนสุดขีดอยู่บ้าง จากเสียงที่ได้ยิน จากภาพที่ได้เห็น แต่ก็มีความอุ่นใจอยู่มากที่ได้อยู่ใกล้กับอาจารย์ศิลป์ผู้ที่ไม่ใช่พระธุดงค์ธรรมดาธรรมดา เพราะประจักษ์แก่สายตามาหลายครั้งแล้ว และอีกเรื่องหนึ่งที่หนานสายชนสงสัยมาตลอด ตอนที่ขึ้นมาอยู่บนเพิงถ้ำนี้ใหม่ๆทำไมเห็นเสือมาเพ่นพ่านอยู่แถวนี้บ่อย แต่พอพระอาจารย์โชติขึ้นไปปฏิบัติธรรมอยู่บนภูเขาสูง พวกเสือก็ได้หายไปไม่ปรากฏมาให้เห็นเลย หนานจึงได้นำเรื่องนี้มาสอบถามกับอาจารย์ศิลป์ และก็ได้คำตอบว่า พระอาจารย์โชตินั้นท่านเคยมีบุญกรรมสัมพันธ์อันเก่ากับเสือมาก่อน ไม่ว่าท่านจะปักกลดอยู่ในป่าแห่งใด ก็มักจะมีเสือมาอยู่กับท่านเสมอ ตั้งแต่มาอยู่ในป่าแห่งนี้ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่สิ่งที่ได้ประสบพบเจอกันอยู่ทุกวัน นั่นก็คือเจ้างูใหญ่ตัวนั้นที่มาฟังธรรมกับอาจารย์ศิลป์ทุกคืน พอถึงเวลา 2 ทุ่มครึ่งจนถึง 3 ทุ่ม งูตัวนั้นก็จะมาหมอบราบอยู่ที่เดิม พอฟังธรรมเสร็จเขาก็ได้หายตัวไป และก็เป็นอย่างนี้มาทุกคืน จนหนานรู้สึกคุ้นเคย และไม่มีความหวาดกลัวใดๆ วันไหนงูตัวนั้นมาช้าไม่ตรงเวลา ก็จะมองหาอยู่ตลอด
พอข้าวสารอาหารแห้งนั้นใกล้จะหมด หลวงพี่สินก็พาหนานสายชนเดินลงจากเขาเพื่อไปบิณฑบาตที่หมู่บ้าน การเดินลงจากเขาไปสู่หมู่บ้านนั้นก็ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงเพราะว่าอยู่ไกลกันมาก หลวงพี่สินจึงต้องพาเดินไปตั้งแต่เช้าตรู่ กะว่าให้ไปสว่างอยู่กลางทาง เดินต่อไปอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงไปถึงหมู่บ้านก็จะทันเวลาบิณฑบาตพอดี พอชาวบ้านเหล่านั้นพากันรู้ข่าวว่าพระธุดงค์ลงจากเขามาบิณฑบาต พวกเขาก็ต่างพากันแห่แหนมาทำบุญเป็นอย่างดี จนได้ข้าวสารอาหารแห้งพริกเกลือปลากระป๋อง ได้มาเป็นถุงปุ๋ย2 ถุงปุ๋ยจนหนานสายชนแบกกลับมาคนเดียวไม่ไหว ชาวบ้านจึงพากันไว้วานให้ชายหนุ่มอีก2-3 คนแบกขึ้นมาช่วย แต่กว่าจะเดินกลับไปถึงยังเพิงถ้ำแห่งนั้นก็ใช้เวลารวมอีกหลายชั่วโมง กว่าจะเดินไปถึงก็เป็นเวลาบ่ายคล้อยพอดี ก็เป็นอันว่าคนที่แบกของมาส่งนั้นต้องนอนค้างคืนอยู่ที่นั่น1 คืน เมื่อถึงตอนเช้าวันใหม่จึงค่อยพากันกลับลงมา เมื่อได้อาหารมาอย่างมากมายหนานสายชนก็อยากจะนำอาหารเหล่านี้ขึ้นไปถวายพระอาจารย์โชติด้วย เพราะตั้งแต่ท่านขึ้นไปปฏิบัติธรรมอยู่บนยอดเขาก็ล่วงเลยเวลามาจนถึง2 เดือนแล้ว ก็ยังไม่เห็นท่านกลับลงมาสักที ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง แต่หลวงพี่สินก็ได้ห้ามไว้ว่าไม่ต้องขึ้นไปรบกวนท่าน ท่านสั่งความไว้อย่างไรก็เอาตามนั้น
2 เดือนแล้วนะครับอาจารย์ศิลป์ที่พระอาจารย์โชติท่านไม่ลงมาเลย ท่านได้ฉันอะไรบ้างก็ไม่รู้
นั้น ไม่ต้องเป็นห่วงท่านหรอก ผู้ใดก็ตามที่เข้าฌานสมาบัติจิตอยู่ในองค์ฌานนั้นพวกท่านไม่มีความหิวความกระหายดอก
แต่2 เดือนแล้วนะครับ
อย่าว่าแต่2 เดือนเลย3 เดือนหรือเป็นปีครูบาอาจารย์หลายท่านก็ทำได้ พระอาจารย์โชติจิตท่านมีกำลังมาก ท่านบอกว่า3 เดือนก็คือ3 เดือน
แล้วร่างกายจะรับไหวหรือครับ
ถ้าไม่มีคนเอาไปเผาเอาไปทำลาย กายก็จะถูกหล่อเลี้ยงด้วยองค์ฌานแต่ถึงแม้ว่ามีคนเอาไปเผาเอาไปทำลาย จิตของพวกท่านก็ไม่มีความอาลัยหรือความเสียดายต่อกายเลยพร้อมที่จะเข้านิพพานได้ทุกเมื่อ
และถ้าหากว่ามีคนไปพบเอาไปทำลาย หรือไปพบแล้วนึกว่าท่านตายแล้วล่ะครับ
โดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครมาพบหรอกหนาน เพราะกายสังขารของพวกท่านมีเหล่าเทพเทวดาคอยปกปักรักษาอยู่ คนธรรมดาธรรมดาทั่วไป ถ้าไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน ไม่มีทางมองเห็นได้หรอก
แล้วอาจารย์ศิลป์เข้าสมาบัติได้ไหมครับ
หลวงพี่ศิลป์ไม่ตอบอะไร ได้แต่นั่งส่งยิ้มให้ และก็เบี่ยงประเด็นพูดไปเรื่องอื่น พระอุปคุตนี้ท่านก็เข้าฌานนาน ท่านเข้าฌานอยู่ใต้บาดาลมหาสมุทร ท่านก็ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ แม้เวลาจะผ่านมาเป็นพันสองพันปีแล้วก็ตาม ท่านก็คงยังอยู่ในฌานอย่างนั้น
อาจารย์ศิลป์ แล้วท่านอยู่ได้อย่างไรครับ อยู่ใต้น้ำอย่างนั้น ท่านหายใจอย่างไร
หนานก็ลองฝึกสิจะได้รู้ว่าสภาวะฌานนั้นมันเป็นอย่างไร ถึงอาตมาอธิบายไปหนานก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัจจตังหนานเองก็เคยบวชมาหนานก็คงรู้
ก็ผมก็เคยได้ยินอยู่ครับ ผู้ที่เข้าอยู่ในฌานอายตนะทั้งหกจะถูกปิดหมด แล้วคนที่เข้าฌานตายในฌานก็ได้ไปเกิดเป็นพรหม ชั้นพรหมนี้ถึงนิพพานหรือยังครับอาจารย์ศิลป์
ยังไม่ถึงแต่ก็เกือบเกือบถึง พรหมมีอยู่หลายชั้น พระอนาคามีท่านก็ไปรออยู่ที่ชั้นพรหมแต่พรหมชั้นปลายๆนะไม่ใช่ชั้นต้นๆชั้นต้นๆยังห่างไกลนิพพานอยู่ หนานสายชนเริ่มมีความคิดอยากมาเรียนรู้ในวิชาปฏิบัติสมาธิ ยิ่งฟังอาจารย์ศิลป์พูดบอกยิ่งมีความอยากมากขึ้น ทั้งที่วันเวลาผ่านมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วเขาไม่เคยสนใจที่จะฝึกปฏิบัติสมาธิกรรมฐานเลย มีแต่จะร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมอย่างเดียว จนอาจารย์ศิลป์ต้องให้ความรู้เพิ่มเติมกับเขาว่า นานเอ้ย ใครจะเรียนวิชาคาถาอาคมอะไรก็ตาม จะเรียนมาจากครูบาอาจารย์ไหน สำนักไหนก็ตาม ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกจิตฝึกสมาธิอยู่ดี เพราะการที่จะสวดคาถาในบทนั้นๆให้ได้ดีมีฤทธิ์ตามที่ใจต้องการ จิตนั้นต้องแน่วแน่เป็นหนึ่ง จึงจะทำให้พระคาถาบทนั้นมีอานุภาพ แต่ถ้าจิตไม่นิ่ง วอกแวก ต่อให้สวดคาถาบทนั้นเป็นร้อยเป็นพันจุก มันก็ไม่ต่างอะไรจากคนนั่งบ่นธรรมดาธรรมดา ยิ่งคนมาเห็นเขาก็จะหาว่าเป็นผีบ้าไปอีก แต่ถ้าคนนั้นฝึกจิตจนแน่วแน่ มีจิตรวมเป็นหนึ่ง สมาธิมั่นสติสัมปชัญญะไม่วอกแวกหวั่นไหว มีความมั่นคงเป็นที่ตั้ง จนจิตนั้นสามารถเข้าฌานได้ ไล่ไปตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌาน เข้าออกฌานทั้งสี่ได้เป็นวสี จิตมันก็มีฤทธิ์มีกำลัง ไปร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมอะไรก็มีอานุภาพมาก เมื่อใจเรามีฤทธิ์คาถาอาคมอะไรก็ไม่จำเป็นต้องเรียน อย่างพระอาจารย์โชติท่านไม่ได้หนังสือเลยแม้แต่สักตัวเดียว อ่านหนังสือไม่ออก คาถาสักบทท่านก็ไม่รู้ รู้แต่บทสวดมนต์ทำวัดเย็นทำวัดเช้าเท่านั้น ท่านก็ยังมีฤทธิ์มากได้เลย หนานถ้ามีใจก็เริ่มต้นฝึกได้
แล้วอาจารย์จะให้ผมเริ่มตอนไหนล่ะครับ
ถ้าหากว่าหนานมีเวลาสำหรับหายใจเมื่อใด ก็ย่อมมีเวลาสำหรับการภาวนาเมื่อนั้น
ก็แสดงว่าผมเริ่มต้นได้ในวันพรุ่งนี้สิครับอาจารย์
<laughs> ก็แสดงว่าหนานวันนี้หนานไม่ได้หายใจละสิ หนานสายชนเปรียบเสมือนคนที่อยู่กับกองทองคำแท้ๆ แต่กลับไปมองเห็นกองตะกั่วที่อยู่ไกลตัว โดยที่ไม่สนใจกองทองคำที่ตัวเองนั้นได้เฝ้าอยู่เลย วันนี้เขาเริ่มมองเห็นคุณค่ากับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว หันหน้ามาฝึกมาปฏิบัติ อุบายธรรมของหลวงพี่ศิลป์เปรียบเสมือนเอากิเลสไปล่อกิเลส คือเอาความอยากที่มีอยู่ในจิตในใจของหนานสายชน ล่อกิเลสให้อยากมาฝึกฝน เปรียบเสมือนเอาเหยื่อล่อเบ็ดเพื่อเอาปลาตัวใหญ่ ในที่สุดก็ได้ผล ในคืนนั้นหนานสายชนก็เริ่มต้นฝึก โดยผู้เป็นอาจารย์ให้กำหนดอานาปานสติ มีสติระลึกรู้อยู่กับลม ก็นับว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ระหว่างรอพระอาจารย์โชติท่านออกจากสมาบัติและกลับลงมา เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรมาอย่างไรตอนนั้น ก็ค่อยมาติดตามรับชมรับฟังกันได้ในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขทุกรูปทุกนาม แล้วค่อยพบกันใหม่ สวัสดีครับ